ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์ คลิปนี้เป็นคำทำนายของชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุน ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณาแอดไลน์มา ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูดวงเป็นครั้งแรก ขอความกรุณาช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูให้ด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมของทุกปี ตัดเวลาตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สิบห้า นะคะ ท่านใดที่เกิดในลัคนาเมถุนก็สามารถดูดวงได้ค่ะ เราจะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลในการเปิดทำนายดวงให้กับท่านนะคะ แม่ไม้ ประหยัดเงิน เดินทางไกล มีความเสียใจจากการจากไปของสุนัขแมว หมาแมว คิวปิด ม้าแข่ง การท่องเที่ยวอย่างสนุกสนาน มีคนชื่นชม มีคนยอ มีคนคิดจะหลอกลวง ชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนน่ะ คุณก็ ก็ต้องระวังพวกโจรออนไลน์อ่ะ พวก พวกโจร ต้องระมัดระวังพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ่ะ พวกโจรออนไลน์มันมาหลอก จะมีคนเข้ามาตีสนิทกับคุณ เพราะอยากเป็นเพื่อนกับคุณนะ จะมีคนเข้ามาตีสนิทกับคุณ เพราะอยากเป็นเพื่อนกับคุณน่ะ เหมือนเขาอ่ะ ก็พยายามจะชวนคุณไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ คุณจะต้องระมัดระวังพวกสแกมเมอร์ พวกโจรออนไลน์ พวกที่ไปขโมยรูปคนหน้าตาดีๆมาหลอก บางคนก็ไปไปขโมยรูปผู้หญิง ไปขโมยรูปดารา ไปขโมยรูปผู้หญิงอะมาหลอกลวง ตัวคุณน่ะจะมีเรื่องให้ช้ำใจนะ ให้ระวังอ่า การแท้งลูก สุนัขตายแมวป่วย อะไรประมาณนี้พวกแมวตายแมวป่วย จะมีอุปสรรคในด้านการทำงานเข้ามาค่ะ จะมีอุปสรรคในการทำมาหากิน จะมีอุปสรรคใน ในการทำงานของคุณน่ะ มันจะมี มันจะมีคนคอยปัดแข้งปัดขาทำให้งานสะดุดน่ะ ในการทำมาหากินในการทำงานของคุณน่ะ มันจะมีคนอิจฉาริษยา มีคนคอยปัดแข้งปัดขา ทำให้งานสะดุด ธุรกิจการงานของคุณเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่มีอุปสรรค คุณจะมีปัญหากับผู้หญิงที่อายุมากกว่า การเงินของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนไม่จัดว่าดี คุณจะมีปัญหากับแม่ มีปัญหากับ อาจจะมีปัญหากับแม่ มีปัญหากับป้า การเงินของคุณไม่ดีเท่าไหร่ การเงินของคุณน่ะไม่ดีเท่าไหร่ มีเกณฑ์จะได้เดินทางท่องเที่ยวกับคนรัก ท่านที่มีแฟนแล้ว ท่านที่มีคนรักแล้วเนี่ย จะมีการเดินทางไกล มีการออกเดท มีความสุขกับแฟน สาวโสด หนุ่มโสด สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย จะมีการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ค่ะ ชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุน มีเกณฑ์นะ ท่านที่เพิ่งเลิกคบกับแฟนอ่ะ จะได้คืนดีกัน แต่ เหมือนคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับ การ การเหยียบเรือสองแคม จับปลาสองมือ เหมือนแบบ คบผู้ชายสองคนพร้อมกัน คบผู้หญิงสองคนพร้อมกันคุณจะมีปัญหาความรัก ตัวคุณน่ะจะมีปัญหาความรักจากการเหยียบเรือสองแคม มาจากความเจ้าชู้ของคุณล้วนๆ มีปัญหาเพราะความเจ้าชู้ของเจ้าชู้ล้วนๆ ถ้าคุณยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่นะ สำหรับท่านที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่เนี่ยบอกได้เลยว่า แจ่มใสค่ะ ผลการเรียนออกมาดีทั้งๆที่ไม่ได้ตั้งใจเรียน สมองไหล สมองลื่นไหล ฉลาด การเรียนประสบความสำเร็จ อย่างดี จะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณนะ การเรียนถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม จะมีคนน่ะเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณทางด้านการเงิน ถ้าตกงานอยู่อ่ะ จะมีคน หางานให้ ชาวราศีเมถุนน่ะมีเกณฑ์ย้ายงานย้ายที่อยู่นะ ชาวราศีเมถุนมีเกณฑ์ย้ายงานย้ายที่อยู่ การเรียนต่อ การย้ายไปเรียนต่อต่างจังหวัด การย้ายไปเรียนต่อต่างประเทศ มีการเดินทางไกล การไปต่างประเทศ การย้ายไปเรียนต่างเมืองเกิดขึ้น คุณจะมีความสุขมากขึ้น ในด้านสุขภาพเนี่ยก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะ ท่านที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เนี่ย สุขภาพร่างกายจะแข็งแรงขึ้นค่ะ จะมีความสุขมากขึ้น โดย เอ่อ อาจจะมีเกณฑ์ได้ไปหาพวกหมอฝังเข็ม อาจจะได้ไปหาพวกหมอฝังเข็มหรืออะไรสักอย่างอ่ะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนราศีกัน ราศีสิงห์ เพื่อนราศีกัน เพื่อนราศีสิงห์เนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือคุณทางด้านการทำมาหากิน การเรียน หรืออาจจะช่วยหางานให้ จะมีบางคนน่ะจะได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นน่ะ จะมีชาวราศีเมถุนหลายคนน่ะ จะได้ย้าย ได้ย้ายที่อยู่ ได้ย้ายที่เรียนค่ะ ได้ไพ่เทวีสัตยา ได้ไพ่พระแม่ลลิตา ได้ไพ่เพียวเกี่ยวกับพญานาคนะ แล้วก็ไพ่ที่เกี่ยวกับพระนารายณ์ ไพ่เกี่ยวกับการฝึกพลังจิตการนั่งสมาธิ แล้วก็ไพ่เกี่ยวกับ โยคะ มันจะมีการ แก้ปัญหาทุกอย่างพร้อมกัน ปัญหา ปัญหาทุกอย่าง ปัญหาทุกอย่าง ที่คุณมีอ่ะ ทั้งปัญหาทางด้านความรัก ปัญหาทางด้านสุขภาพ ปัญหาเรื่องศัตรู ปัญหาจากอดีตความรักที่เจ็บช้ำอ่ะ จะได้รับการเยียวยานะ บาดแผลในใจ ความซึมเศร้าเหงาหงอย ปัญหาความทุกข์ใจในสิ่งที่คนรักทำให้คุณน่ะ เสียใจ คนรักดูถูก คนรักทำให้คุณน่ะ ผิดหวัง ในอดีตน่ะ คุณเคยมี ในอดีตเนี่ย คุณมีบาดแผลในใจนะ ในอดีตเนี่ย คุณมีบาดแผลในใจที่เกิดจากคนรักเนี่ย ทำร้ายจิตใจอย่างมาก พอลูกเกิดผู้ชายทอดทิ้ง พอท้องผู้ชายหาว่าไปมีลูกกับคนอื่น เหมือนคุณน่ะได้รับบาดแผลในจิตใจอ่ะที่ค่อนข้างมาก มีบาดแผลในจิตใจที่มาก แต่ความที่ว่าคุณน่ะ เป็นหัวใจสิงโตอ่ะ เป็นคนที่แบบ ยอมหักไม่ยอมงออ่ะ เป็นแบบเป็นพวก เอ่อ โดมผู้จองหองอ่ะเป็นพวกแบบ หยิ่งในศักดิ์ศรี คุณได้รับบาดแผลในจิตใจอ่ะแต่คุณเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรี หยิ่งในศักดิ์ศรีแล้วปัญหาทุกอย่างเนี่ยจะได้รับการแก้ไขจากสติปัญญาของคุณแล้วก็ ความชั่วร้าย ความชั่วร้ายเรื่องไม่ดีต่างๆเนี่ย พระแม่ลลิตา หรือพระแม่ลลิตาเนี่ยเป็นพระแม่แห่ง ไสยศาสตร์อาคมมนตรา การทำลายความชั่ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะทำลายความชั่ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำลายความชั่วร้าย ที่มันเกิดขึ้น ให้หมดไป คุณมีเกณฑ์ที่จะไปทะเลได้ไปไหว้พญานาคได้ไปทะเลได้ไปไหว้พญานาคสุขภาพของคุณเนี่ยจะดีขึ้น คุณจะได้เจอหมอที่เก่งมารักษา ปัญปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณจะค้นพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ คุณจะใจเย็นขึ้นนะ คุณจะหันมาออกกำลังกาย ในเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณจะได้หันมา ดูแลสุขภาพโดยการออกกำลังกายการออกกำลังกายการทานอาหารที่มีประโยชน์ การนอนการนอนหลับพักผ่อนการทานอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายสภาพร่างกายและจิตใจของคุณเนี่ย มันจะดีขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ ปัญหาที่คุณเป็นน่ะคือคุณไม่ได้ป่วยแค่ทาง คุณไม่ได้ป่วยแค่ร่างกายนะสภาพจิตใจของคุณก็ป่วยไพ่เทวีสัตยาเนี่ยหมายถึงคนที่ได้รับได้รับความเจ็บช้ำจากอดีต มีความเจ็บช้ำที่สามีไม่เข้าใจคนรักเนี่ยทำให้เจ็บช้ำ แต่ก็ยังรักมีความเจ็บช้ำมีความเสียใจแต่ก็ยังรัก มีความชอกช้ำในด้านจิตใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณน่ะค่อนข้างจะหยิ่งในศักดิ์ศรีเดือดร้อนมีความเจ็บช้ำ มีความเจ็บช้ำเดือดร้อนแต่ว่าไม่ขอ ไม่คล้ายๆกับว่ามีความเจ็บช้ำ มีความทุกข์มีความทุกข์มีความเจ็บช้ำอ่ะแต่คุณก็ตัดสินใจที่จะ ไม่ง้อ ไม่ ง้อ หยิ่งในศักดิ์ศรี รักมากแต่ไม่ง้ออะไรประมาณเนี้ย สิ่งเนี้ยมันก็ทำให้คุณเนี่ยเจ็บอยู่ฝ่ายเดียว สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้คุณเนี่ยค้นพบ ทางในการแก้ปัญหานะคะ โอ้ New home New home ได้ย้ายบ้าน ย้ายคอนโด ย้ายที่อยู่ Ask for what you want สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ว่าคุณอยากได้อะไร ท่านจะให้ก็ต่อเมื่อเวรกรรมมันเบาบาง อ่ะ ขึ้นอีกแล้ว พายผีเสื้อช้อปปิ้ง จะเครียด จะอะไร กินไว้ก่อน ช้อปปิ้งแก้เครียด Wake away ทางออกทางเดินมีเสมอ ทางออกมีอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะเครียดเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าคุณจะทุกข์ใจเรื่องอะไรก็ตาม จะทุกข์ใจเรื่องผัวทิ้ง ทุกข์ใจเรื่องสุขภาพ ทุกข์ใจเรื่องตกงานเนี่ย การเดินช้อปปิ้งอ่ะช่วยได้ การหาอะไรอร่อยๆกิน การเดิน การช้อปปิ้ง การไปเดินห้างเดินตลาดช่วยได้ ทางออกมีอยู่เสมอ ความหมายของไพ่ใบนี้ก็คือ เมื่อประตูบานหนึ่งอ่ะมันปิด แต่มันจะมี อ่า open the door อ่ะ เมื่อประตูบานหนึ่งปิด มันจะมีประตูบานหนึ่งเปิด หรือเมื่อประตูบ้านอ่ะมันปิด มันก็จะหน้าต่างมันยังออกได้ วิธีการแก้ปัญหามีทางออกเสมอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยรับรู้ทุกอย่างนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ทุกอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ทุกการกระทำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ทุกความต้องการ เมื่อคุณใช้กรรม เมื่อตัวคุณได้ชดใช้กรรม จากอดีตที่คุณทำเอาไว้มากพอแล้ว ท่านจะประทานพรให้เอง คุณจะสมหวัง ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือมีดวงเกี่ยวกับการย้ายบ้าน การย้ายที่อยู่ การย้าย อาจจะได้ย้ายย้าย อ่า อาจจะเป็นพวกที่แบบต้องไปเรียนต่อเมืองนอก ไปเรียนต่อต่างจังหวัด ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด ไปทำงานต่างจังหวัด ต้องไพ่ใบนี้หมายถึงการย้ายที่อยู่ การย้ายที่เรียน การย้ายที่ทำงาน New Home ค่ะ ก็คือมีดวงเกี่ยวกับการย้ายที่อยู่ หรืออาจจะเปลี่ยนงาน คุณอาจจะลาออกจากงาน แล้วก็ย้ายไปทำงานที่อื่นก็ได้ค่ะ ไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงการย้ายที่อยู่ การย้ายงาน อาจจะไม่ได้ย้ายบ้าน แต่ว่าย้ายงาน ในบางคนก็ไม่ได้ย้ายที่อยู่อ่ะในบางคนไม่ได้ย้ายที่อยู่แต่ว่ามีการย้ายบริษัทลาออกจากบริษัทเดิมแล้วก็ไปหางานทำใหม่ บางคนย้ายงาน บางคนย้ายที่อยู่บางคนก็ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดก็คือต้องย้ายงานด้วยย้ายที่อยู่ด้วยหรืออาจจะย้ายไปเรียนต่อเมืองนอกย้ายไปเรียนต่อจังหวัดไกลๆอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นคนกรุงเทพย้ายไปเรียนต่างจังหวัดก็ได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ